เจริญพร แม่เต่ากมลจินและคณะ พี่น้องชาวพุทธที่เดินทางมาในเช้าวันนี้ นะเรามีงานสงกรานต์งานประจำปีก็ในวันนี้นะนิมนต์ครูบาอาจารย์มานะในตอนเช้าวันนี้เดี๋ยวจะพาสวดมนต์ประจำวัน สวดอิติปิโสพาหุงมหากาลแล้วก็ตักบาตร ภาคบ่ายมา จะได้สวดมาติกาบังสุกุลให้กับบรรพบุรุษ ใครยังไม่ได้เขียนชื่อหรือทำบุญหรืออะไรก็ได้เอาชื่อมาเขียนเสร็จแล้วก็ เอาเอาเก็บไว้แล้วก็จะมีเดี๋ยวจะมีบาตรมารองรับ
โต วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวะ ขาโต ภะคะวะตา ธัมมปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย หุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังคลีเมฆรังอุทิตโกรัสเสนามารังคานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสัพพาราติงโครัมปนาลวะกมะขมะเทวสุตารุณังตังเมตังปุเสกวิธินาจิตวามุนินทรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคล
ถ้าพูดนิดหน่อยมันยังไม่สนุก จริงๆปรารภเรื่องของงานวัดวาศาสนา พวกเราโชคดีมากได้มานั่งอยู่หน้าพระอุโบสถ ได้นั่งอยู่หน้าอุโบสถ ความสัมพันธ์ สี่ร้อยสิบห้า ปีระหว่างประเทศไทยกับประเทศเนเธอร์แลนด์มีผู้นำที่ดีอย่างเช่นอาจารย์พระมหาจำเริญ ซึ่งก็ไม่ต้องพรรณนาสาธยายคุณท่านมาก อยู่รอดมาได้ถึงวันนี้ก็ถือว่าท่านเก่งแล้ว
อืมสาธุครับ
แล้วก็หวังว่าจะอยู่รอดปลอดภัยไปจนถึงได้สร้างวัดหลายวัดในสหภาพยุโรปนี้
สาธุ
งั้นวันนี้ก็ถือโอกาสกล่าวคำว่าอนุโมทนาบุญขอบใจที่อาตมาได้มาและไปเห็นความสำเร็จ อาตมาก็อยากให้เราทุกคนปลื้มใจแล้วก็ชื่นใจ ดูแลรักษาวัดวาพระศาสนาร่วมกันแล้วให้ถือว่าวัดพุทธวิหารแห่งนี้เป็นของเราทุกคน ท่านที่ทำงานด้วยความ เหนื่อยด้วยความหนักด้วยความยากด้วยความลำบากให้จบลงที่คำว่าฉันทำงานเพื่อเอาบุญเช้าจนถึงเย็นหนึ่งทุ่มให้เป็นวันแห่งบุญรักษาใจของเราให้เป็นบุญมีอะไรขัดใจที่มันไม่พอใจก็อย่าให้ใจเราเป็นบาปโยมเพราะอยู่ด้วยกันส่วนมากมันก็มีปัญหาหมดนะโยมเจ้าว่าเดินแบบนี้ไม่ถูกใจอีกคนหนึ่งเดินแบบนั้นไม่ถูกใจอีกคนหนึ่งก็เป็นไปได้หมดทุกอย่างอย่างนั้นวันนี้เป็นวันแห่งบุญมีอะไรจะช่วยกันได้อย่าไปคิดว่างานของเธอไม่ใช่งานของฉันให้คิดว่าเป็นงานของเรามีอะไรก็ช่วยกันอย่างนั้นก็ขออนุโมทนาบุญแต่วันไหนเบื่อเจ้าวาดวัดพุทธวิหารแล้วก็ไปวัดพุทธวัดธรรมประทีปโยม
อ่า
ของท่านมาตั้งแต่สมัยอยู่วัดเก่ามาที่ประเทศยุโรปนี้พร้อมๆกัน ท่านก็เป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งนะโยมซึ่ง ไม่ค่อยได้พูดที่ไหนคือวัดนี้หมายเลขเจ็ด วัดที่อาตมาที่เป็นเยี่ยมก็หมายเลขเจ็ดเหมือนกัน
อ๋อสาธุครับ
แต่ของท่านเป็น เจ็ด เอ พ่ออาตมาเป็น เจ็ด บี โยม
อ้าวดีครับนะ
ที่ว่า เจ็ด เอ พ่ออาตมาอาตมาพูดกับญาติโยมเสมอว่าถ้าอาจารย์มหาจำเริญเป็นพระที่มีบุญ เป็นพระที่ได้อะไรมาต่างๆด้วย
ครับ
ด้วยเขาเรียกว่าด้วยบุญมีพระเถระดูแลคุ้มครองมีครูบาอาจารย์พระเถระจากเมืองไทยมาช่วยเหลือเกื้อกูลอื่นใดเป็นต้นและญาติโยมก็ช่วยดี ญาติโยมก็ไม่ทอดทิ้งท่านแต่ที่วัดธรรมประทีปนี่เราได้อะไรมาส่วนใหญ่ก็จะต้อง ด้วยความเหนื่อย หมายความว่าโยมก็ช่วยดีแต่ว่าแต่ว่าโดยงานของเราค่อนข้างจะค่อนข้างพระจะทำงานกันหนักและญาติโยมก็ทำงานกันหนักไม่ค่อยจะมีความช่วยเหลือจากที่อื่นเท่าไหร่ก็หวังว่าครั้งต่อไปก็จะได้เห็นความสวยงามทั้งหมดของความสวยงามนั้นมาจากใจที่งามโยม อย่างนั้นวันนี้เป็นวันที่นอกจากเป็นวันบุญแล้วจนแบ่งปันรอยยิ้มต่อกันและกันใครที่เคยโกรธกันมาเจอกันที่นี่ดอกยังไม่ได้จ่ายเปียแชร์ยังไม่ได้เปีย ก็ขอให้วันนี้เอาสักวันเถอะนะเป็นวันแห่งรอยยิ้มเอาไว้เอาไว้คุยกันวันพรุ่งนี้อะไรอะไรก็ให้จบลงที่คำว่าบุญอาตมาทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์พระมหาจำเริญแล้วก็พระสงฆ์ทุกรูปขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนา
สาธุครับ
คุณพระแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และพุทธานุภาพแห่งหลวงพ่อขนุน ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
หลวงพ่อหนุนครับ
หลวงพ่อหนุน
ครับทำจากไม้ขนุนครับ
จงรวมกันเป็นตบะเดชะปัจจัยดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่อยู่ที่นี่ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอจงสำเร็จในเบื้องต้นท่ามกลางและสำเร็จในที่สุดเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวรรณะสุขภละเจริญยิ่งด้วยโภคสมบัติบริวารสมบัติและนิพพานสมบัติตลอดปีและตลอดไปเทอญ
ส
ธุหันธรรมยังพุทธสาภควโตปุปปภาคณะการังกะโรมะเส ตานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ
ไปไปได้เลยค่ะ ที่พระอาจารย์ถามไหนเพื่อนไปไหนล่ะอยู่ฝั่งนู้น ไปเที่ยวฝรั่งเศส
เออให้หลวงพ่อให้หลวงพ่อไปเลยใส่ไปเลยเอออย่างนั้นแหละ ค่ะ ค่อยนะคะเดี๋ยวมันจะเละ
สวัสดีค่ะ คุณเรามีแล้ว
พระพุทธเจ้านะครับตอนนี้พระพุทธเจ้าใส่บาตรกัน หน้าร้าน
บอสเอาจะเอาส้มไหน ถามนิดหนึ่ง
สวยจังเลยคนถ่ายรูป
ครับใช่ครับ ห้ายูโรนะครับร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทรายครั้งแรกของครับวัดพุทธวิหาร
การกุศลนะคะภายในห้ายูโรเช่นกันนะคะมีรางวัลหลากหลายนะคะ
อย่าลืมนะครับสลาก ใครยังไม่ได้ซื้อสลากกุศลนะครับวันนี้ของรางวัล
อ๋อสวัสดีป้าปิยาก่อนสวัสดีครับ
นี่นะครับของรางวัล
สวัสดีครับ โอ้ อ๋อเป็นคู่หูแล้วคะ ว้าว สองเส้นจากห้าสิบหกบาท ตั๋วเครื่องบินด้วย
ได้ไม่ได้ เอามาแล้วครับ กุมารีของเราที่มาดีมา
นะคะก็จะบอกว่าสร้อยคอทองคำของสมเด็จพระราชศึกษา สมนาคุณโดยเจ้าอาวาสวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็ตั๋วเครื่องบินเนเธอร์แลนด์ไทยแลนด์นะคะหนึ่งโฮสนะคะจากคุณน้ำฝนผ้าไทยร้านเดอะวันไทยมาสซาจและคุณมาลีภูมิภาสีนะคะแล้วก็กระเป๋าพาสปอร์ตนามบัตรกิฟลิงหนึ่งใบจากพระมหาเซาะกราวนะคะ กระเป๋าวิแกนตัสสีเลือดหมูกิฟลิงหนึ่งใบจากพระมหาซอกกราวเช่นกันนะคะโอ้โหจากพระคุณเจ้านะคะ
อาจารย์กิติชัยนะครับอาจารย์กิติชัย
กระเป๋า กระเป๋าหิ้วสีน้ำเงินหนึ่งใบจากพระมหาซอกกราวอีกแล้วโอ้โหนะคะท่านท่านให้ของขวัญเยอะมากนะคะ เป็นที่น่าภูมิใจจริงๆนะคะแล้วก็มีกระเป๋ากระเป๋าวิกแกนตัสสีเทาจากทิวลิปทองแล้วเมื่อกี้ก็มีกระเป๋าสตางค์พราด้านะคะจากครอบครัวบุญมา